สวัสดีค่ะ จากเท่าที่โมดูช่วงนี้จะมีคนที่มีปัญหาใบช้ำน้ำเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลย อาจจะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ กำลังอากาศร้อนๆหนาวๆอยู่บางพื้นที่ก็เริ่มหนาวแล้ว ต้นไม้บางครั้งปรับตัวไม่ทัน อุณหภูมิแกว่งเยอะๆ ก็จะมีอาการบริเวณที่เผือกหรือบริเวณที่ด่างมาก มีอาการใบไหม้หรือใบช้ำน้ำได้นะคะ เดี๋ยวโมจะค่อยๆถ่ายให้ดูทุกต้นที่โมมีนะคะ ว่าใบเขาเผือกเขาด่างแล้วโมดูแลยังไง ใช้วัสดุปลูกยังไงให้เขาไม่ค่อยช้ำนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าต้นที่เลี้ยงมานานแล้วเนี่ยจะมีภาษีในเรื่องความแข็งแรงของต้นไม้เนี่ยดีกว่าต้นที่เราเพิ่งได้รับมาจากพ่อค้าแม่ค้านะคะ เนื่องจากเขาอ่ะผ่านการขนส่งมาเขาก็จะมีการบอบช้ำบ้าง แล้วก็ไม่โดนแสงตั้งวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถามว่าของโมมีไหมของโมก็มีค่ะ ใบช้ำน้ำส่วนที่เผือกมากๆ หรือว่าที่เป็นใบเก่าก็จะช้ำน้ำง่าย หรือว่าไหม้ง่ายเป็นปกติ อีพี่บางต้นของโมเนี่ยก็เลี้ยงตากแดดเลยอย่างต้นเล็กๆตรงเนี้ยตอนเช้าๆเขาก็โดนแดดเช้า ใบที่เผือกมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าระบบรากไม่ดีเนี่ยเขาก็จะช้ำน้ำหรือว่าใบไหม้ไปได้เลย แต่ทีเนี้ยอย่างยกตัวอย่างต้นเงินไหลมาด่างขาวต้นเนี้ยค่ะ โมเลี้ยงมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ระบบรากเขาดีมาก แล้วก็มีหลายยอดในต้นเดียว พอระบบรากดีๆเนี่ยรดน้ำเยอะยังไงใบเขาก็ช้ำค่อนข้างยาก จะมีช้ำแค่ในส่วนของใบที่ว่าแก่แล้วจริงๆ มีอายุแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใบเปิดมาเนี่ยมีอายุมากแล้วแล้วช้ำเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของต้นไม้ค่ะ คือส่วนที่เผือกเขาให้มีคลอโรฟิลล์สำหรับปกป้องตัวใบหรือเซลล์ของต้นไม้เลย ก็เลยทำให้เขาป่วยง่ายเป็นพิเศษ วัสดุปลูกที่โมใช้เนี่ยโมจะใช้ที่โปร่งๆหน่อย โมก็จะเน้นเป็นพวกเพอร์ไลท์นะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างถูก จะมีทั้งเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ เปลือกสน หรือใช้กาบมะพร้าวแทนก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกหินภูเขาไฟต่างๆ เอาไว้เพื่อให้ระบายน้ำได้ดี แล้วก็มีรูพรุนสำหรับให้แบคทีเรียเนี่ยได้อยู่อาศัย แล้วก็ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ อีพี่ต้นนี้เผือกมาก อันนี้โมถ่ายให้ชมเขาน่าจะกำลังเผือกไปเลยก็เดี๋ยวน่าจะต้องได้ตัดเขา ข้างล่างที่เห็นว่าเนี่ยใบอายุเยอะแล้วเนี่ยก็จะมีช้ำน้ำบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราก็มองข้ามเขาไปเพราะเป็นธรรมชาตินะคะ โมไม่ได้ตัดไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะมีอีพีต้นนี้ที่ก็เผือกเยอะๆเหมือนกัน อันนี้ใบนี้ออกมาได้ สองสาม อาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่สุดเลย ต้นใหญ่สุดต้นนี้เนี่ยเขาระบบรากค่อนข้างดีมาก นี้ได้มา สี่ เดือน ใบข้างล่างเนี่ยที่เปิดมานานหลายๆเดือนแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีช้ำน้ำบ้าง แต่ใบใหม่เนี่ยเขาจะแข็งแรงแล้วสัมผัสใบเนี่ยเนื้อใบก็จะค่อนข้างหนา อันนี้จะเป็นใบล่างที่เป็นใบไหม้นะคะ ซึ่งโมก็ไม่ได้ทำอะไรเขาค่ะ ถ้าลามก็ปล่อยลามไป อันนี้ก็เผือกมาก อันนี้ก็หลายเดือนแล้วเหมือนกัน เขาก็เลยเพิ่งมาไหม้ เพิ่งมาไหม้หมดเลยค่ะ ส่วนใบใหม่ๆก็จะแข็งแรงมาก อันนี้ก็เป็นโพเจ็ดสีที่มีสีขาวเยอะ อันนี้ก็เลี้ยงแดดร้อย ซึ่งต้นไม้บางอย่างเวลาเผือกเขาก็หรือว่าด่างเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไหม้ง่ายเท่าไหร่ ก็เป็นที่ตัวของต้นไม้เองด้วยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าใบไหม้หรือช้ำน้ำเล็กๆน้อยๆ แต่เรายังเห็นว่ายอดเขายังโอเคอยู่ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อย่าง อี พี นี้โมเลี้ยงสู้แดดไปเลย พอเขาแข็งแรงแล้วเนี่ย เขาอาการป่วยต่างๆ เขาก็จะลดลงเองค่ะ ให้บำรุงรากกันให้ดีๆนะคะ บทความต่างๆที่สำคัญเกี่ยวกับใบช้ำน้ำเดี๋ยวโมจะใส่ไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ